สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาบีบสกุชชี่ขนมปังนะคะที่ชอบนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาชิ้นแรกเลยค่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะชิ้นแรกก็จะเป็นขนมปัง Hello Kitty นะมันเป็นขนมปังนะเนี่ย อืม slow ด้วยนะคะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็น jumbo bun slow อันนี้มี defect มา ชอบชิ้นนี้มากเลย ชิ้นต่อมาก็จะเป็น English bread เอ้ยไม่ใช่ เอ่อปังปอนช็อกโกแลตของ Breado นะคะ นี่ก็จะเป็นแท่ง มันเป็นขนมปังนะเนี่ย อืม ต่อมาก็จะเป็นพวกปังแผ่นแล้วนะคะ ก็ชิ้นแรกก็จะเป็น อันนี้ สโลว์ด้วยนะ ขนาดประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นปังแผ่น หน้า Hello Kitty นะ สีเขียว สีน้ำตาล สีชมพู ก็จะเป็น ปังแผ่นชิ้นสุดท้ายนะ เป็นปังแผ่นอันใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ก็จะเป็นแผ่น ก็จะเป็นใส่แบบนี้นะ ขอถอดแว่นนะมันปวดหัว แม่บอกว่าให้ถอดแว่น ตาตี มันก็จะนุ่มๆนะคะ อันมีอันช่วยตอบเลยนะว่าเนี่ยใช่ลายเส้นหรือเปล่า หรือว่ามีตรงอื่นอีก แต่ว่าด้านหลังมันก็ไม่มีแล้วนะ อืม โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เทวัญสถิตอยู่บนชั้นฟ้า
ใครมาแม่
ทานทององค์ราชาผ่องใส
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ จะท้าอะไรท้าใต้คลิปเลย
พระทรงมั่นขวัญยืนครองชาติไทย น้อมดวงใจขอ